หมายถึง
หมายถึงเมฆไง
เก็บสีหน้าไม่ค่อยอยู่
ด้วยหมายถึงว่าแบบไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อะเราจะ express ออกมา และ MBTi ที่เมฆจะใบ้บูมก็คือตัว
ตัว
The world has categorized humans into sixteen personalities.
E
Extrovert, introvert, sensors, intuitive,
I S N T
thinkers, feelers,
F J
judges, perceivers.
P. Mixed to be sixteen personalities.
I'm going on a date with sixteen guys with different types of M B T I. Without knowing their M B T I, of course, and we'll find out between the right M B T I or the right guy. What matters more? Finding my I N F P. Business inquiry over here. Welcome back to Chigaboom. วันนี้คือคิวที่สองบูมกำลังจะไปเดทกับเขา ซึ่งบูมรู้สึกว่าบูมตื่นเต้นในระดับนอนไม่หลับไม่รู้ดิเพราะว่าบูมทักเขาไปเมื่อคืนนี้ใช่ไหมว่าแบบว่าเราอยากไปทำอะไรกันดี เราอยากไปที่ไหนกันดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเจอกันอะบูมว่ามันก็คงต้องเก็บอาการหน่อยทำไม่ได้ แต่ว่าเอ้ยตื่นเต้นอะทุกคน ไปกันต่อเลยครับ ชิคาบูมน่ารักจังเลย
ของผู้ใหญ่สองร้อยของ
ได้
สามร้อยสี่สิบ
ได้
แต่ว่ารอบถัดไปเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
สี่โมง
เต็มแล้วเหรอครับต้อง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 ทำกี่โมงนะครับต้อง
สี่โมง
สี่โมงใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ก็คือรอรอบต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคแรงมากแล้วจองไว้ก่อนได้ไหมครับ ถ้าสองที่
ได้สองคนนะคะ
สองคนใช่ครับ
ได้เดี๋ยวสอง
โอเคสี่โมงโอเคได้ครับ
ได้
ขอบคุณนะคะไอ้เชี่ยมึงการวางแผนเดทคือต้องทำการบ้านมากกว่านี้ มันแบบมันยัง มันยังเข้าไม่ได้ โอ้ยรู้สึกแย่อะรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ทำการบ้านนะมันต้องเข้าเป็นรอบอะแรงมากเลยอะโอเคได้ โอเค เฮ้ย อย่า panic ดิเชี่ยแล้วบุมนัดเขาตอนแบบบ่ายสามเลยแล้วตอนนี้คือบ่ายสองห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยฮะบุมกำลังจะไลน์ไปบอกเมฆเมฆบูมผิดพลาด โอ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนได้ไหม คือเมฆจะโกรธกูไหมอ่ะ เย่เมฆบอกว่าได้ครับ หืมเมฆอยู่ข้างล่างนับแลบ เฮ้ย <laughs> อยู่ที่เดียวกันเลยแบบนึงนะ เมฆ สวัสดี กูเขินอะ เอาเลยอะอ่ะนี่ เมฆ โอเค แล้วเราไปกินข้าวกันก่อนไหมหรือว่าไป
ได้หมดเลยตามใจหมู
โอเคอยากไปไหนก่อนไหม
คือไม่นะก็อาจจะพาไปไดส์ครับ
ได
ร้านบอร์ดเกมแล้วก็แบบเดี๋ยวไปกินข้าวที่บอร์ดเกมเลย
้ โอเคได้
เพราะ you ชอบเล่นบอร์ดเกมนี่ใช่ป่ะ
เฮ้ย ใช่ แต่วันนี้เราจะพาเมฆไปเดทไงก็เราอยากให้เมฆอยากออกเมฆอยากเล่นไหมบอกในเกมอ่ะหรือว่า
อ่า เอ๊ะปกติเราก็ชอบเล่น
จริงไหมเนี่ยโอเคได้งั้นไปบอร์ดเกมก็ได้ไป
ใช่
ไปกันเลย
ไม่ไหม
ไปปักไหนอ่ะโอเคไหม
อันนี้แล้วก็ออก
อ๋อโอเคได้ นี่ดึง เขินจริงอะเนี่ยเว้ย
เออเหมือนกันเหมือนกัน
จริงเหรอ คือไอ้ปิ่นมันดิวมาว่าอะไรอ่ะ
ก็บอกเขาว่าแบบใน feel มามาเดทแบบทำคอนเทนต์เดทอะไรอย่างงี้ใช่
อื ม โอเค แล้วแล้วแล้วปิ่นได้แบบพูดเรื่อง MBTi ป่ะ
พูดพูดแล้ว
อ๋อ โอเค ได้ป่ะ let's go
หรือว่าหรือว่าอยากกินข้าวหน่อยปะ
อืม หึ
แบบ
เฉยๆอ่ะไม่อยากกินปะล่ะ ถ้าไม่อยากกินก็ไปกินได้ หรือว่าอิ่มแล้ว
เออ ยังอิ่มอยู่
โอเค วันนี้บุ้มแบบว่าเรากล้องใหม่ <laughs> ก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าแบบยังไงเออ
น่ารักดีอะแบบกล้องมัน
แค่กล้องเหรอ
ผมด้วย
เออ
ปกติบูมชอบเล่นบอร์ดเกมบ่อยปะ
<laughs> ทำไม ผมชอบเล่นบอร์ดเกมมาก คือไอ้ปิ่นมันบอกเหรอหรือว่าเมฆรู้อะ
แม่ไปดูในคลิป thirty-six facts about you
ฮะ อันนี้คือดูมาก่อนที่จะมาหาบูมเหรอ
ใช่ทำกันบ้านทำกันบ้านมา
เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณมากนะ <laughs> ที่ ที่ไปดูอ่ะ โอเค เราชอบเล่นบอร์ดเกมมาก
อือฮึ
ใช่ แต่เริ่มแล้วตอนเนี้ย
เริ่ม
เริ่มร้อนแล้ว <laughs> ไม่ไม่ได้คือคือบูคิดว่าแบบว่า เออเราไปแบบอยู่คาเฟ่หมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะได้แบบว่า น่ารักน่ารักแล้วก็ใส่เสื้อหนาวหนาว อืม
แต่ทำไม
ร้อนละอืม
ร้อน
เขินอะไรขนาดนั้น คือบูมเลยเขาก็ไปดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบบูมเขินจนแบบลืมรายการไปทั้งหมดเลยทุกคนแบบว่าลืม sequence อะว่าแบบว่าเราต้องให้แขกรับเชิญแนะนำตัวแล้วคือบูมแบบ อะไรของบูมเนี่ยเออนั่นแหละ คือเมฆกับทุกคนเรียนอยู่โฟฟ้ามสวปีสามเรียนเหมือนเอกละครเวทีเหมือนบูมเลย แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับบูมนี่แหละแต่ว่าบูมไม่เคยคุยไม่เคยเจอเลย ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บูมเขินได้ขนาดนั้นเว้ย ลืมไปต่อไปต่อไปต่อ เมฆเราขอโทษนะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ที่ว่ามันผิดแผน
ไม่เป็นคนติดเกมมากเป็นเด็กร้านเกม
โอเคเราก็ติด
ติดเกม
บอร์ดเกมบอร์ดเกมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ๋อ มีเกมบอร์ดเกมที่แบบที่ชอบอ่ะแบบที่เล่นบ่อย
มีนะ แต่เราเราเล่นเกมใหม่ด้วยกันก็ได้
ๆได้
เพื่อเราจะแบบเป็นเกมที่เราชอบด้วยกันไง
อ่า
เออ เอาก็ได้ครับ ได้ลุย
นี่นะครับ คุณบูมเขากำลัง
งงอ่ะอ่ะรอดไหมเนี่ย ได้ปะ อ่ะบูมนี่ปึ๊บหยิบ จบ เฮ้ยอันนี้ลงไม่ได้เอ้ยลงได้ดีกว่า โอ้ย คือมันมีการ์ดอย่างละกี่ใบนะสอง
อย่างละใบครับ
อย่างละหนึ่งใบเหรอ
ใช่คือแบบว่าเลขละใบ
เอ้า โอเคจบละแพ้ว่ะ
อันนี้ลองไงถือว่าลอง
ป่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเจ็ด
หกเอ้ย ชนะ รอบที่สองหนึ่งสองสาม เออ อันนี้คือไม่ชนะ เกมเดาใจนะทุกคนใช่ป่ะ อ่ะเลือก
ไม่ต้องเดาว่าเลขที่บูมได้กับเลขที่เมย์ได้อะคือเลขอะไร
เออเลือกจริง ใครเริ่ม
ให้บูมเริ่ม
แปดดำ
อันไหน
อันนี้
แน่ใจ
<laughs> ต่อเลย หกดำ แล้วก็
กลัว เจ็ดด
อันนี้ก็คือศูนย์ดำ ศูนย์ดำ
อันไหนอันเนี้ยเหรอผิด
เฮ้ย เฮ้ยศูนย์ดำอยู่นี่ด้วย happy นะเกียร์เล่นเกมกัน บังคับเมฆไว้เนี่ย
ไม่บังคับเพราะว่าปกติเมย์ก็ชอบเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วแบบเล่นบ่อยบ่อยมากๆอ่ะใช่เล่นยันแบบว่าตีสามอ่ะ
เฮ้ย อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
อันนี้เมฆเรียนที่โฟฟ้าก็คือเป็นเหมือนเด็กละครเวทีเหมือนกันนะ
ใช่ ก็ใช่ใช่ไปเรียนละครแบบเรียนละครเฉพาะเลย
เหมือนกันเลยอ่ะ
จริงเหรอแล้วของบูมแบบทำอะไรบ้าง
เออ กำกับแสดงแล้วก็
เจตเจตจำนง
ใช่อ้าวเคยมาดูเหรอเจมจำนงอ่ะ
ไม่คือวันนั้นน่ะอยากมาดูแต่ว่าติดงานอะไรสักอย่างอ๋อติดซ้อมไดเรก
อ๋อโอเค
ของนิจูเนี่ยแหละก็เลยแบบไม่ได้มาดู
ดีว่ะ
เก่งมากเก่งมาก
เหมือนกันเก่งเหมือนกันเอ้ยน่ารักจังเลย อืม บุมเอา บุมเอาลาเต้ครับ
เอาชาไทยครับ หมาไม่รักเรา
กินไงเมฆดูดเหรอ ดูดปะ
แต่น่าจะดูด
มันน่าจะดูดนะ
อืม
เหนื่อยยัง เมฆเป็นคน energy เยอะปะ
ก็เยอะนะ Energy แม่งเหมือน Golden แต่แค่ตอนนี้มันยังแบบ
บูมอะต้องกินกาแฟแล้ว
ยังจอย มันคืออะไร มันคืออะไรพี่น้อง ชอบกินแอปเปิลกันมากเลยอ่ะมีหมามาเลี้ยงครับ
อุ้ย หมารักเราเพราะว่ามีขนม
อุ้ยมุดด้วยอ่ะเอานะมุดด้วยอ่ะ
เฮ้ย มันนอนจริงเว้ย เกินไง หมา
หมาไม่รักหมาไม่รักเอง แต่ไม่ชอบหมาไม่ใช่หรอชอบชอบชอบ
มันมุดด้วยอ่ะมอลลี่มุดบูมเราต้องให้มอลลี่ซุป
เอาไปแล้วครับ
เก่งเก่งนี่เดียวแล้วใส่โรบีก่อนลุง
มันหลับอ่ะ
เขาแก่แล้วพอปักแก่มันก็ไม่ค่อยทำอะไร
อยากหลับอ่ะ
อยากนอนซบหมา
ใช่ปะ เมฆชอบอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ปกติ
เมฆเลี้ยงหมาปะ
ไม่เลี้ยงครับแต่ว่าชอบ
ชอบหมาชอบสัตว์เหรอ
แบบว่า ใช่ชอบสัตว์
ไอ้ลุงเดี๋ยวใส่
ฮะ
หมายถึง
ไอ้ถึงเมฆไง น่ารักน่ารัก
อ่า
หมาด้วย มอลลี่น่ารักมากเลยอ่ะ อยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ
อุ้ยขน ขนเข้าตา
เข้าตาน้องเหรอ
ใช่ตาซ้าย
อุ้ยเดี๋ยวบุมกลัวมันกัดอะดิบุมเคยเอาขนออกให้เข่งอะเข่งกัดบุม
ไม่เป็นไร มันหรือมันคือน้ำตามันคือขนนี่ไงเอาออกไหม หมารักแต่บูม
มันได้กลิ่นหมาจากบูมลี่แล้วก็ตัวนี้ ที่มานอนตักเราแข่งมาเลย
มอลลี่บอกอยู่เฉยๆแน่นอน
คอยฮะไปละ
มอลลี่บอกอยู่เฉย
จะเล่นกับหมา คุยกับเมฆด้วยอะเล่ามามีอะไรเล่าบ้าง
เราอะไรอ่ะอ๋อจริงๆเคยมาซ้อมละครที่แนปแลบด้วย
ใช่เหรอมันมีด้วยเหรอ
ของลูน่า
เฮ้ยเมฆเล่นลูน่าเหรอเชี่ย เก่งอะ immersive เหรอ
ใช่ใช่
เก่งว่ะ แสดงว่าคือเป็นเหมือนแบบละครเวทีที่แบบเลเวอร์เลยปะ
ก็ ก็ก็เวอร์แหละด้วยสเกลมัน
ไม่หมายถึงแบบ
อืม
แบบว่าชอบมากไหม
อ๋อชอบชอบ แต่ในนี้รู้สึกว่าทำเป็นงานอดิเรกเพราะว่า ได้ทำ ถ้าแบบวงการละครมัน up ราคาขึ้นคือตอนนี้มันดีอยู่แล้วแต่แค่แบบราคามันยังไม่
ดีอ่ะ
อยากให้ราคามัน up ขึ้นมากกว่านี้อยากให้อาชีพนักแสดงละครเวทีอ่ะมันแบบสามารถ
อืม
เลี้ยงได้อ่ะคือตอนนี้มันแบบด้วยสังคมด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยอ่ะ
เออ
คนเลยคิดว่าแบบดูละคร budget น้อยๆแล้วกันแต่จริงๆแล้วแบบค่าของมันมันมากกว่าค่าตั๋วอีกอะ
จริง
แต่ถ้าออกตั๋วแพงไปมันก็ไม่ไม่ค่อยมีใครดู
ไม่เป็นไรนะเมย์
แต่ว่าชอบมากนะเวลาแบบ ไปเล่นละครเวทีอะมันเหมือนได้ มันมันคือการเล่นกับคนอื่นแล้วมันสนุก
อืม
ใช่อ๋อไม่เป็นคนที่ชอบเจอคนใหม่ๆด้วย ก็เลยแบบ enjoy เวลาไปอยู่ production เนี่ยสนุกมีประสบการณ์กับคนใหม่
อืม คือตอนนี้ หนักอยู่นะ <laughs> หนักมันชอบจุกจักรเลบูมอ่ะ ในขี้อ้อนอ่ะ
ๆมันแบบ แงะ
อืม อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก
อ๋อมันเหมือนบรรจุกระสุน
เหมือนเออบรรจุ
แล้วก็ ปิ้ว แล้วมันก็พุ่งไปนู่นแต่ตัวนู้นน่ะได้กินแต่ตรงเนี้ย
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน เนี่ยแล้วมันก็จ้องมอง
ตะกี้ถามเมฆว่า เหมือนไหมตัวจริงเพราะว่าเมฆบอกไปดูไปนั่งไล่ดูคลิปมาเมื่อวานนี้ตัวจริงกับในคลิปเหมือนกันไหม
ตัวจริงน่ารักกว่า อ่า
เลยเหรอจริงปะเนี่ย
จริงจริงจริง
โอเค
ในคลิปอะดูแบบ เฮฮามากกว่า
อ๋อแต่วันนี้ที่จะเจอกันเราดูไม่ค่อยเฮฮา
ใช่ เพราะว่าอาจจะแบบเขินๆเกรงๆอยู่อะไรอย่างงี้
เขินดิ
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอกัน เอ้ยไม่ใช่ดิหมายถึงว่าครั้งแรกที่คุยกันเออ
แต่ผมเคยเจอครั้งไม่กี่ครั้งอะครั้งครั้งแรกปะ
ไม่ไม่ไม่เคยเจอที่พร้อมเบิ้มหนึ่ง
อ๋อไม่มาดูใช่ปะ
แล้ว ใช่แล้วก็ไปบูมไปดูละครของอักษรก็เจอ เหมือนจะเจอใช่
อืม ถ้าเหนื่อยแล้วบอกนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> นั่งเกาหมาเฉยๆไม่เหนื่อยเลย
กลัวเหนื่อยไงแบบถ้ายมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหนื่อย เป็นคน energy เยอะ
หรอ
ก็อยู่ตั้งแต่สามารถอยู่ได้ตั้งแต่แบบตื่นเช้ามาใช่ปะเราก็อยู่ได้ยันเช้าของอีกวัน
อือหืออืม เชื่อ
พี่เขียวเนี่ยคนโทอยู่ข้างหน้าเนี่ยหมาลงมาแล้วเนี่ย
โชคดีที่มีมอลลี่ เห็นนะ จริงๆน่ารักจัง ก้าวตัวโอ้ยเยอะ ลิ้นมันเป็นอย่างเงี้ยจุก เสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อเมก
เดินงานเทใช่ไหมมันคือชื่อชื่อชื่องานมัน
ใช่ งานเทแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน
อ๋ออ่านอยู่ปะอ๋อ
อะไร
สวัสดีครับและนี่คือรายการ
รายการ เย่
<laughs>
สุดท้ายแล้วเราก็มากินร้านที่เมฆเดินผ่านแล้วไม่อยากกินมากที่สุดก็คือ
คั่วไก่ทาโร่
มิชเอ้ยมิชลินไกด์เลยเหรอ
<laughs> หรอเพิ่งเคยรู้
บอก
ตอนนี้ครับปูมก็กำลังไปสั่งอาหารให้กับเราอยู่
เขาบอกว่าคั่วไก่รอนานนะคะ รอไหม ก็ต้องรอ รอต้องรอเขามารับ
รอเขามารับด้วย
ใช่
โอเคคือไม่มีคำถามจะมาถามบูม
ได้
ถ้าให้เลือกกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ชอบเวลาอยู่กับแฟน จะชอบทำอะไร
เวลาอยู่กับแฟนเนาะ แต่บุมไม่ได้มี บุมไม่ได้มีแฟนมานานมากแล้ว
ในความคิดก็ได้หมายถึงว่าแบบ
แบบในไอดีอะไรเงี้ยเหรอ
เออในไอเดียล แบบที่ชอบที่สุดเวลาอยู่กับแฟน
ที่ชอบที่สุดอาจจะ นอนดูหนัง ด้วยกันอะไรเงี้ย อาของเมฆ
ชอบเวลานอนนอนกอดกัน
อ้าว
เพราะว่าเป็นคนติด skinship
<laughs> เออ
ใช่แล้วก็ อันนี้ใน part chill ๆแต่ถ้า part แบบ activity อ่ะอยากพาไปเล่น เออเขาเรียกว่าปืนเลเซอร์อ่ะใช่มันดูจะเคยคือเคยไปเล่นแล้วมันแบบใช้ร่างกายแล้วมันแบบเหนื่อยมากแต่ว่าสนุกมากอะไรเงี้ย
คือบุมชอบเล่นแบบเกม <laughs> แต่ถ้าเล่นกับกับแฟนเลยอย่างเงี้ยอาจจะเป็น อืม ทำอะไรดีอะ ที่อะไรทำทำอะไรที่มันด้วยกันทำด้วยกันได้อะเออจริงๆผมชอบทำด้วยกันหมดอะเป็นคำตอบที่ <laughs> ไม่ผ่าน
อ่าได้อยู่ก็เข้าใจ
ถ้าบุมมีแฟนจริงๆแล้วอย่างเงี้ยบุมแบบกลัวเขารำคาญที่แบบบุมถ่ายคลิปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยหรือเพื่อนก็ตามอ่ะ get ปะบุมกลัวที่จะแบบว่ากลัวเขาเหนื่อยกับสิ่งเนี้ยที่เราทำอะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบการถ่ายคลิปมันก็ต้องใช้พลังงาน
ถ้าสำหรับเมย์อะเมย์รู้สึกว่า มันก็เหมือนบันทึกความทรงจำอย่างหนึ่งหมายถึงว่าแบบ มันก็เป็นการบันทึก moment หนึ่งที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยสำหรับเมย์อะเมย์ไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญอะไรขนาดนั้น แต่แค่แบบ energy หน้ากล้องมันก็จะคนละแบบกับ energy หลังกล้องเฉยๆอะไรเงี้ย รู้สึกว่าถ้ามันเป็น moment ที่เราชอบมากจริงๆอะ moment ที่เราสนุกอะ นี่ว่าถ่ายไว้ก็ไม่มีใครว่าหรอก เพราะมันก็ มันก็คงดีอะถ้าเวลาเราย้อนกลับไปดูอะไรเงี้ย
แอบเขิน <laughs> ไม่ว่าบุมดูเขินนะคนเนี้ย หรือว่าดูไม่ออก
ก็นิดนึง หมายถึงว่าแบบ
เออ บุมรู้สึกว่าบุมโลกมากเลยอะแบบบุมไม่รู้สึกว่าบุมแบบ บุมโลกอะ <laughs> รู้สึกว่าบุมแบบว่ารู้สึกโลก
ตอนนี้ก็ happy
ถึงว่าเก็บสีหน้าไม่ค่อยอยู่หรอ
ถือว่าแบบไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อะเราจะ express กับมันก็คือน่าจะออกนั่นแหละแบบดูดูออกง่ายอ่ะเป็นคนดูออกง่าย
เมฆบอกผมว่าเราคล้ายกันนะ คล้ายอะ ก็คล้ายอยู่นะ
เดี๋ยวรอดูตอนท้าย
ได้
ว่าตัวเดียวที่ไม่จะเฉลยเนี่ยมันคืออะไร
ได้เดี๋ยวรอดูตัวนั้นของเมฆ อ๋อมันคือทาโร
คือ่เส้นทาโร่เลย
คือมันคือเส้นทาโร่เว้ยโอเคอันนี้คือ reaction การกินทาโร่ครั้งแรก <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ คือมันคือ เส้นทาโร่ อืม อืม
อืมเอามา มาเมฆ ครับ
อร่อยว่ะ อ้าม <laughs> อร่อยนะ
อืม เล่นได้ไหม
สวัสดีค่ะ อะไรสนใจเหรอสักพักกัด
จะกัดไหมอ่ะอย่าเลย
<laughs> เมฆเราจะไปไหนกัน
เราจะเดินเล่นตรงนี้กันครับ
เริ่มสนุกแล้วพอตะกี้นี้กินน้ำตาลกินบูสเฮ้ยน่ารักจัง
อ๋อเป็นแมวเลี้ยง
เจ้าแมวน้อย
กลัวปะ
เราอยู่กับสัตว์เยอะนะวันเนี้ย
เป็นเพทเดย์ครับ
<laughs> แมวนิ่งจังเลยอ่ะอยากเอากลับห้อง อ่ะ
อืมมีวุ้นแบบน้ำวุ้น น้ำผึ้งมั้งแล้วมันแบบใสๆอ่ะแล้วมันแบบ ลิ้นแตะแล้วมันละลาย
อร่อยปะ
อร่อยจริงเปล่า
อืม อร่อยนะ เอามาจ้ะ นี่ดึงดึงดึงสุดท้ายเราได้อันนี้มา น่ารักมากเป็นเหมือนแบบเนี่ยหมาหน้าย่น อันนี้น่ารักปะ เหมือนตัวที่เรามาวันนี้ไง
เปล่ากำลังดูอยู่ว่าบูมเหมือนหมาตัวไหน
อุ้ยแรงมาก
หมายถึงว่าแบบเหมือนหมาพันธุ์ไหน
อ๋อเนี่ยเมฆเหมือนอะไร
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าน่ารักดี เป็น บามาเหมาหน้าย่น <laughs> ใช่น่ารักครับขอบคุณนะครับ อืม ชีสเหรอ
รังเกียจกันไหมใช่หรือเปล่า เนี่ยเราเพลงละ
เออดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เคยกินปะไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยนี่ปกติกินชาที่เคยมากินชาไทย
อุ้มชอบกินเกาลัดมากเกาลัดคืออันนี้ ไม่อยากกินบาเกาลัดอะ
เอาเลยถ้าชอบก็ให้ถ้าชอบก็ยกให้
โอเค <laughs> โอเคได้
หายเหนื่อยยัง
หายเหนื่อยนะ เมฆอะ
ฮะ
ได้เยี่ยม
หนึ่งสอง
เป็นไงอร่อยปะ อืม โอเค เข้ามาเข้ามาเข้ามาเห็นไหมอ่ะ หนึ่ง เห็นแล้วยี่ วันนี้เป็นเวลาดึกมาก <laughs> เพราะว่าเราแบบว่า ฉ่ำกันทั้งวันเฮ้ยมันโฟกัสแต่หน้าบูมว่ะไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆบูมก่อน โอเค อ่ามาปิดคลิปกันเถอะว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เออ <laughs> วันนี้รู้สึก ใช้ชีวิตเต็มที่มาก
<laughs> แล้วเหนื่อยปะหรือว่าโอเคอยู่
โอเคอยู่ครับยังไม่เหนื่อยขนาดนั้น เรารู้สึกว่าแบบวันนี้เราทำ
อ๋อ
activity กันเยอะแล้วก็สนุกด้วย
อืม งั้นไปต่อ
ก็ไปกันต่อ
<laughs> บุมก็มีความสุขมากวันนี้เป็นวันที่สนุกมากที่เราได้ทำอะไรกันเยอะแยะมาก <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เมฆจะให้บุม หนึ่งตัว
อ่าฮะ
บุมมีอะไรจะให้ <laughs> ลืม
อะไรนะ
บุมลืมให้อะกินเนี้ย นี่
เออจะให้อะไร
แบบหนึ่ง เป็นสอง
อุ้ย
ให้เมฆ เอาอ่านี่ให้
อ่ะดีใจจนพูดไม่ออกไม่อย่างแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอันมีอันนึงมีอันนึงเมฆรู้แล้ว
อะไรอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวดูดูดู อันนี้ของ
เฮ้ย น่ารักมาก
เป็นแบบห้อยๆแต่เมฆจะชอบหรือเปล่าไม่รู้เผื่อห้อยแบบห้อยได้น่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วก็มีอันนึงด้วย
เอ่อกำลัง appreciate อยู่แบบเออน่ารักน่ารักขอบคุณครับ
อันนี้บุ้มไปทำมาเมื่อวานนี้บุ้มเดินผ่านงานเท เป็นชื่อเอ็มไงก็เลยเป็นเมฆใช่จริงๆวันนี้บุ้มแบบนึกว่ามันจะผ่านร้านนั้นก็เลย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> วิ่งก่อนวิ่งไปดึงน่ารัก
น่ารัก
เหมาะกับเมฆ
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
สีส้ม
หนึ่งสองสาม
<laughs> หมา ไอตัวนั้น นั่นแหละผมซื้อมาตัวหนึ่งไงแต่ว่าไปติดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของผมติดแล้วให้เมฆตัวหนึ่งจะได้แบบว่าเราไปหัมาปักด้วยกัน
อ๋อ ขอบคุณคร บ
ดีใจไหม
ดีใจมากตอนนี้คือดีใจจนพูดไม่ออกอะไรวะมันแบบ
จริงปะเนี่ย
จริงมันน่ารักน่ารักมาก
ขอให้ได้ใช้แขวนกันโอเค
ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวเอาไปแขวนกระเป๋า
อ่าแล้ว ขอ MBTi หนึ่งตัวได้ไหมจากสี่ตัว
โอเคครับ อ่านะถึงเวลาแล้วนะ และ MBTi ที่เมฆจะใบ้ บูมก็คือตัว
ตัว <laughs> ตัว
F ครับผม
F เหรอ
F
F คือ feeler ใช่ปะ
ใช่คือเมฆเป็นคนที่แบบจะถ้าตาม instinct เมฆอะเมฆจะเป็นคนที่ใช้ feeling ในการใช้ชีวิตหมายถึงว่าแบบเวลาเจออะไรเข้ามาก็จะ react ตามความรู้สึกของเราไปก่อน ใช่
ดีนะ เย้
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
<sighs> ดีอ่ะ มันรู้สึกว่าแบบชิล รู้สึกว่าแบบ อันนี้เป็นการเจอที่ไม่ใช่เจอครั้งแรกอะทุกคนเก็ตปะมันมันเหมือนมันมันเจอมานานแล้วเรารู้สึกว่า เออเขาดูเป็นธรรมชาติมาก หรือ ไม่รู้ว่าเขาคือ E แน่นอน E คือ extrovert เขาเป็นคนที่ extrovert มากสำหรับบูม ส่วนตัวที่สองอะ คือ ขอเปิดโพยก่อนบูมรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็น N แล้วก็ F P อืม เพราะว่าเขาเฉลยมาหนึ่งตัวไงก็คือตัว F ซึ่งบูมรู้สึกว่าเขาคือ E N F P มันใกล้อะ <laughs> มันหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าแบบคิดว่าเขาน่าจะใช่ E N F P โอเค บูมจะ mark ไว้เลยว่าเมฆคือ E N F P ของบูม โอเค ซึ่งรู้สึกว่ามันแบบ มันมีความเหมือนกันอะเข้าใจว่ามันเป็นคนที่แบบใกล้กันมาก ถ้าเขาเป็นตามนี้นะ มันเป็นไปได้อะ E N F P คืออะไรอะขอดูก่อน นักรณรงค์เหรอ เป็นจิตวิญญาณแห่งอิสระอย่างแท้จริง ใจกว้างและเปิดใจ ด้วยแนวทางการใช้ชีวิตที่มีชีวิตชีวาและสนุกสนาน พวกเขาจึงโดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหน แต่นักรณรงค์ไม่เพียงแค่สนใจช่วงเวลาดีๆเท่านั้น ประเภทบุคคลเหล่านี้ล้ำลึก พวกเขาปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่มีความหมายกับผู้อื่นด้วย บุมว่าตรง บุมว่าเมฆคือ E N F P ดีใจมากที่ ได้ไปเจอเมฆวันนี้ นอน